สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า สำบายดีจ้า พบพ้อกับพอลล่ารากินีพี่น้อง กะสวยกะยังคนซักกะหลาย พบพ้อกันยามบ่ายๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็ 15 นาฬิกาจ้าพี่น้อง เฮากะหลังจากที่ทอดแหตึกแหแล้ว อากาศมันกะฮ้อน เฮากะสิลงมาอาบน้ำห้วย น้ำห้วยมันกะสิเย็นแล้วกะใสสบายพี่น้อง ก็มากับครอบครัวสุขสันต์หรรษานั่นแหละจ้า คือเก่าคือหลังแหละจ้าพี่น้องจ๋า มาเบิ่งวิวธรรมชาติห้วย พากันเล่นน้ำห้วยนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ปลาได้หลายบักคักพี่น้องจ๋า ปลาได้เคิ่งถังพุ้นเลย พูดปลา เป็นตัวงามๆ พี่น้องจ๋า บรรยากาศเล่นน้ำห้วย เด็กๆ กำลังเล่นน้ำม่วนกุ๊บอยู่พี่น้อง เอาจะนี่น้ำ น้ำใสใสพี่น้อง สับสิเย็น เย็นบ่ตะ โอ้ย น้ำคือเย็นเป็นตะลงแท้ สุกลงน้ำแน่ ขาตั้งกล้องบ่ได้เอามา พี่น้อง บรรยากาศเล่นน้ำจ้า น้ำใสขนาด หลังจากที่ตึกแหมาก็มาอาบน้ำ งุ้มเบิ่งดูล่ะ เจ้าก็มีมาจากป่านะ น้ำน่ะทั้งใสทั้งเย็นนะจ๊ะ น้ำห้วย เย็น น้ำมันเย็น พูดแล้ว ถ้าพูดแห่งเย็นแล้ว พี่น้องมาดูครอบครัวสุขสันต์หรรษาเล่นน้ำห้วยนำกันจ้าพี่น้องจ้า
ปลาบ่มีบ่
หลังจากที่ไปตึกแหมาฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย ตากแดดมาฮ้อนๆ แล้วก็มานั่งเล่นน้ำห้วยพี่น้อง นางบ่ได้ลง นางเป็นมือกล้อง ผู้ใดเป็นแขล่ะ
ได้บุทู
เออ งามเนาะ
นะ เห็นบ่
อีหยัง
อันตำเท่าไหร่
เด้โห
อีหยัง
นอนเอาไว้ได้เลย
บ่
เห็นบ่
เครือบักพริกพวนบ่นะฮะ บ่แม่นเครือบักพริกพวนบ่
หมากหยังนั่นนะ
บักพริกพวนกำลังสุกในช่วงนี้นะ
ไม่ใช่
มันบ่ค่อยมี
เออ หมากอีหยังไง มะกอกบ่ หมากอีหยัง ป้าทางนกสองพันคนละ
ไอ้อะ บ่แม่น อันนี้คือเครือบักพริกพวน บรรยากาศเด็กๆเล่นน้ำจ้ะพี่น้องจ้า บรรยากาศห้วยกะสิ ทิวทัศน์ห้วยกะสิเป็นจังซี่แหละพี่น้อง
ไปหักมันได้ ไป ไป
อาบน้ำทาครีม อาบน้ำทาครีมไว้ อ้าว แช่มาแล้ว อ้าว
มาเด้อ
ไปเมือ เมือ เมือ
ไปเมือแล้วบัดนี้ เมือ เมือ เมือปะ
พี่น้องได้ขอลาเมือแล้วเด้อ อย่าลืมติดตามช่องเจ๊พากับบ่าวจอนนี่นำไปเด้อ
โดย
สบายดี
อ้าว คือสบายดีไวแท้ พี่น้อง บรรยากาศอยู่ห้วยอยู่ฮ่องกันแนวนี้ล่ะจ้า เฮาก็สิได้เมือแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มาลุกเมือปะ คึดๆ พอแล้ว เล่นเมื่อยแล้ว พาเด็กๆไปเล่นน้ำห้วยจ้ะพี่น้อง ฝนบ่ตกน้ำมันเลยบ่ไหล คันฝนตกก็สิไหลแฮงกว่านี้ แต่น้ำใส แต่ก็สิคิดถึงบรรยากาศตอนยังน้อยเล่นน้ำห้วยน้ำฮ่องเนาะ สอดตึกหอกตึกแห สอดปอกสอดกุ้ง
เด้อ เด้อ เมือป้าเด้อ อีนุ้ยมันหนาว
พอได้ไอ้นุ้ยอาบน้ำมันหนาวสั่นหยอกๆกันนะ อุ้มเอานะแม่หมาผู้ใดได้อีนุ้ยนะ
เอาไม่เกิบนะ หมวกนะ
ไอ้นุ้ยโยนลงน้ำมันไป
หมวก
ที่มาลงรถ
ใส่เอาไปลากเกิบพอได้แต่นะ
หมวกเด้อ
มันอาบน้ำลงตา
โอ้ย มันหนาวยังเอามันลงอยู่
มาหน่อย
เอาไปอุ้มเอา เมือไปเมือบัดนี้
อุ้มดีๆ แน่
อันนี้เป็ดแข่ง อันนี้เป็ดแข่ง
ส่งผู้เจ้าก็สิหลุดได้เฮ้ยเอ้ย
โอ้ย ส่งก็สิหลุดแล้วนะ อายผู้สาวบ่ส่งหลุด
นะ งอเนาะ เอาก้อนหินก้อนยังไงโยนไปแล้วก็โยนลงน้ำแล้วก็งมหาพอสิเห็นก้อนกัน
บ่
เออ ก็คือบางงอว่าเรื่องเป็นอันแค่ไล่กินเซล
อุ้มเอาดีๆ ลูก ไปไปไป ก็สิได้เมือเลยนะพี่น้อง บัดนี้ เมือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เอาสิตำบักหุ่งบ่ ปิ้งปลาขาวตำบักหุ่ง
มีแดงเนาะ บ่แดงเนื้อเนาะ
ก้อยก็แซ่บเด้ปลาขาวน้อยนะ
ปิ้งมันบ่มัน มันสิซื่ออยู่
ก้อยเอา
เพราะบ่มีน้ำมัน
ปลายำไข่ไม่มันเนาะ ปลายำไข่ ปลาเข่งนี่ไงมันแท้แน่นอน มดแดงมีป่ะบ่
เก็บยังลูก เก็บใบส้มลมบ่ ให้อ้ายไปเก็บใบส้มลม
กินอะไรใบส้มลมนะ ส้มส้ม
มันเป็นหมากบ่หมากมัน ใบส้มลมจ้ะพี่น้อง เก็บดอกบักส้มลมไปกินส้ม
ฮะ มันก็โคตรหลาย
ป่ะ
มันก็โคตรหุ่นว่ะ
ไปละปะ
มดแดงอยู่ไสแล้วเนาะ มดแดง
สะบดแดงไปใส่หยัง
ไปใส่ก้อยปลา
มีถุงยาง เราเอาถุงยางมัดเอา
ใส่แต่อยากใส่อยู่บ้านเนาะ
ไปไปเมือบ่มีกระเป๋า
กินไข่มันกูมือไปเอาคืองาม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 เลย
ยังล่ะ กำลังสิเมือพี่น้องเอ้ย อาบน้ำแล้วก็สิเมือ อันนี้ก็ไกลจากบ้านนะพอสมควรว่าเขาขับมอเตอร์ไซค์มาพี่น้อง ย่างดีๆ ลูก ย่างดีๆ
เดอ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  เกือบย่างเข้าป่า
ไอ้เจ้าดอกส้มลมโส
อ่ะ อยากกินสิ
นั่นปะเดี๋ยวนะ นี่ได้ไปนี่เด้
เอาไหนนี่
นี่เด้ นี่เด้
เอาอันนี้
โอ้ย ส่งหลุดเฮ็ดตะก้นนะ ดึงขึ้นได้ลูก ตา
พี่ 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 หลายๆ พี่นะ
ดึงส่งขึ้นได้ลูก ตา ดึงขึ้นได้ส่งนะ อายผู้สาวนี่ เก็บใบส้มลมกินส้มพี่น้อง เก็บดอกหมากส้มลม
อุ้มมายังข้าไปชมรมอยู่เฮากัน
ปะปะปะ ฮ้อนแดดแล้ว ปะ เมือ เมือ
นี่ลายนี่ เอ้า
ปะละปะ
มานี่
คือมักกินแต่ใบส้มลมนะ บอกปะปะเร็วๆ เกลือก็บ่มี
ปะ
ไปไป
แม่หาแม่ หาเป็นแม่ หากันแม่เฮา ของหมักของเฮาเลยแบบนี้นะ เอ้า ไปดึงไปที่ไอ้นี่
ให้อ้ายไปเก็บใบส้มลม
ปลาพี่น้องเอ้ย ปลา ปลาเด้อนี่ปลา
เอาอย่าง พอแล้ว มันสิเจ็บท้อง ปะปะ เมือ เมือ
มาว่ะ มาบ่แห้งมา
พี่น้อง คันซั้นก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้า พี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้าพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหน่ายกันเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย เป็นหยังก็คอมเมนต์มาเด้อจ้าพี่น้อง ยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะจ้า แต่ว่าถ้าคอมเมนต์ใดที่บ่สามารถตอบได้ก็
ยินดีต้อนรับ
ขออภัยหลายๆ จ้า
แม่ แม่ ยินดีต้อนรับ
ถ้าเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับพอลล่าตอบได้เบิดละพี่น้อง จะได้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิดเด้อจ้า ปลอดภัยสู่ผู้สู่คนนะจ้าพี่น้อง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยจ้า สวัสดีจ้า